เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์เข้ามาคุยกันได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะส่วนท่านใดอยากจะสมัครเป็นสมาชิกรายการหรืออยากจะสั่งซื้อเทป ดี วี ดี นะคะเป็นเทปรายการที่ได้เคยนำออกอากาศไปก่อนหน้านี้นะคะสามารถโทรศัพท์มาสั่งซื้อเทปรายการได้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะยังไงก็โทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคุณถึงจะมีสิทธิ์สั่งซื้อเทป ดี วี ดี ได้นะคะก็ใครที่เป็นสมาชิกแล้วอันนี้โทรศัพท์มาสั่งซื้อได้เลยแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สมัครสมาชิกก่อนนะคะการสมัครสมาชิกรายการนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดต้องรีบกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นก็รีบโทรศัพท์มาก็แล้วกัน ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะอย่างที่วันนี้ได้บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะอาจารย์คะเมื่อเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นตอนสองตอนที่แล้วอาจารย์พูดถึงคำอยู่คำหนึ่งอาจารย์บอกว่าเอ่อคนเราเนี่ยเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ครับ
อาจารย์พูดอยู่คำอยู่สามประโยคอาจารย์บอกว่าคนเราเนี่ยนะคะสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนอกจากจะต้องออกกำลังกายแล้ว
ครับ ครับ
จะต้องดูแลตัวเองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะเรื่องอาหารการกินก็คือให้ยึดหลักสามกินไว้
ครับ
นะคะกินอิ่มเออกินดีก่อน
ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่ากินดีก่อน
ครับ
อันที่สองกินอิ่ม
ครับ
อันที่สามกินน้อย
ครับ
สามคำนี้มันมันมีความหมายอะไรที่มากมากกว่าที่เราคุยกันอย่างนี้ไหมอาจารย์
คือจริงๆแล้วก็คือเป็น
ค่ะ
<coughs> เป็นสมัยที่ ราชวงศ์ ถัง
ค่ะ
นะฮะซุนซือเหมียงเขาเขาเขาสอนไว้
ค่ะ
นะฮะตอนเช้ากินให้ดีตอนเที่ยงกินให้อิ่ม
อ๋ออันอันนี้หมายถึงมื้อมื้ออาหาร
นะฮะ มื้ออาหาร
ค่ะ
นะฮะมื้ออาหารตอนเย็นกินน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็คือท่าน
ค่ะ
สอนเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ท่านซุนซือเหมียวเนี่ย ตามประวัติศาสตร์นี่เขาบอกว่าอยู่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกปี นะฮะ
อืม
แต่ก็มีกระแสหนึ่งครับบอกว่าหนึ่งร้อยสิบ หกปี
ค่ะ
นะฮะจัดเลยหนึ่งร้อยสิบหกหรือหนึ่งร้อยสามสิบหก
ยังไงเกินร้อยแน่
เกินร้อยแน่
ค่ะ
นะถ้าท่านที่ตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ ขี้โรคมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอฮะ
ครับขี้โรคมากสุขภาพไม่ดีเป็นตัว
สุขภาพไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอืม
ใช่ นะฮะก็เลย สนใจเรื่องการแพทย์นะฮะเพื่อจะต้องการเอามาดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ค่อนข้างดีนะฮะ
อือหือ
เป็นท่านหนึ่งที่ รวบรวมเรื่องตำราตำราได้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือ ท่านจะเขียนหนังสือแต่งหนังสือเรื่องการดูแลตัวเองได้เยอะพอสมควร
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เขาก็จะให้หลักการไว้ตรงนี้ก็นะฮะว่าตอนเช้ากินให้ดีตอนเที่ยงกินให้อิ่ม
อืม อืม
นะฮะ ตอนเย็นกินให้น้อยนะฮะ
ตอนเย็นกินให้น้อย เราไปที่คำว่ากินดีก่อนอาจารย์กินดีนี่กินยังไงคะ อาหารต้องราคาแพง
อาหาร
เลิศหรูอลังการอาหารภัตตาคารเหลามาเลยหรือยังไงคะคำว่ากินดี
คำว่ากินดีก็คือ คุณภาพดี
ไม่ไม่คำว่าคุณภาพดีเอ่อ เดี๋ยวนะคะอาจารย์กินดีในความหมายเนี่ยคุณอย่าคิดว่า มีอาหารเต็มโต๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ในความหมายกินดีไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ กินดีไม่ใช่กินดีในความหมายก็คืออาจจะเป็นเนื้อนม
อืม
ไข่อะไรพวกนั้น
กินอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ได้สารอาหารที่หลากหลาย
ใช่
อ๋ออันนี้คือกินดี
นะฮะนี่คือกินดีก็คือมีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย อืม คนเราเนี่ยเวลาตอนตอนกลางคืนเรานอน
ค่ะ ค่ะ
นอนนอนหลับอยู่
ค่ะ
นะฮะเวลานอนเนี่ยออกซิเจนก็ใช้น้อยลง
ค่ะ
หายใจช้าลง
อือฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
หายใจช้าลงหัวใจเต้นช้าลง
ค่ะ
นะการเผาผลาญน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่าง slow motion หมดเลย
อืมถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าตื่นเช้าขึ้นมามีหลายคนตื่นเช้าขึ้นมาไม่ยอมกินข้าว
อ้อยเป็นบางครั้งอาจารย์เวลารีบไปทำงาน
ใช่ไหม รีบไปทำงาน
อ่า
นะ
ค่ะ
พอ ร่างกายเรายัง slow motion อยู่
อืม
นะตื่นเช้าขึ้นมาถึงเวลาอาบน้ำแต่งตัวรู้สึกสดชื่น
อืม ค่ะ
นะแต่ หลายๆระบบเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ตื่น
อืมใช่ใช่ใช่
นะโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกเอ่อการการย่อย
ค่ะ
การย่อยอาหารพวกนั้นยังไม่ได้ตื่น
ค่ะ
นะถ้าหากว่าช่วงนี้คุณ ไม่ยอมกินข้าว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อ ระบบเผาผลาญมันก็เลยไม่ตื่นสักที
อื
มันก็หลับอยู่นั่นแหละ
มอ่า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 
ร่างกายตื่นแล้วแต่ว่าระบบเผาผลาญยังตื่นแล้วไม่เต็มที่
การที่เราเอาสารอาหารเข้าไปเอาเอาอาหารเข้าไปบ้างมันก็เหมือนกับไปกระตุ้นให้
กระตุ้น
ระบบมันต้องเฮ้ยต้องตื่นนะไม่ตื่นมันมันย่อยไม่ได้
มันไม่ได้ใช่
อ๋อกระตุ้นให้มันทำงาน
ใช่ กระตุ้นมันทำงาน
อืมค่ะ
นะฮะ กระตุ้นมันทำงานนะฮะ
ค่ะ
พอกระตุ้นมันทำงานปุ๊บร่างกายมันถึงจะเผาผลาญ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าทำไมถึงว่าบอกเราบอกว่าการดูแลสุขภาพการเอ่อลดความอ้วนเนี่ย
ค่ะ อือหือ
นะเราพูดถึงเรื่องความอ้วนเนี่ย
อือหือ ค่ะ
อันดับแรกก็คือเราต้องกินชาข้าวเช้าถ้าคุณไม่กินข้าวเช้าคนนั้นจะอ้วน
จริงเหรออาจารย์
จริงครับ
อาจารย์เดี๋ยวก่อนมันต้องเป็นข้าวไหมอ่ะมันต้องเป็นข้าวหรือเป็นอะไรคะ
ไม่จำเป็นต้องมีข้าวอย่างเดียว คือเขาบอกให้กินให้ดีก็คือว่าพวกเนื้อนมไข่อะไรกินได้หมด
เนื้อนมไข่
ก็คือกินอาหารให้มันมีคุณภาพสูงหน่อยนะฮะเพราะโปรตีนเพราะอะไรพวกนั้น
ค่ะค่ะ เอ่อสมมตินะคะโอเคถ้าตื่นเช้ามามีข้าวต้มสักถ้วยหนึ่งอันนี้พอนึกออกว่าแล้วก็ใส่ไข่สักฟองหนึ่งอันนี้พอจะนึกออกว่ามันมีเนื้อนมไข่แต่ในกรณีที่บางคนได้เห็นบางคนก็ตื่นขึ้นมาก็จะเป็นเอ่อนมสักแก้วหนึ่ง
ครับ ครับ
ขนมปังสักแผ่นหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นกินดีหรือยังอาจารย์
พอไม่พอ
อ๋อไม่พอเหรอ
ไม่พอคนอาจจะต้องมีเออพวกแซนด์วิช
เหรอฮะ อ๋อมีมีมีเนื้อสักหน่อยนึงอ่ะให้มันมี่เนื้อมีไข่สักหน่อยนึง่
ใช ใช
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วตื่นเช้ามาโดยเฉพาะคนทำงานกาแฟเลยอาจารย์กาแฟหนึ่งแก้วขนมปังหนึ่งชิ้น
ก็ก็ก็ไม่ว่ากันคุณจะกินกาแฟก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อกินพวกเอ่อโปรตีนบ้าง
อาจารย์กำลังจะบอกว่าตื่นเช้ามาคุณจะกาแฟจะนมจะอะไรเราไม่ว่ากันแต่ว่าขอให้มีโปรตีนบ้าง
ครับ
นะคะมีคาร์โบไฮเดรตบ้างมีอะไรบ้างคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้งทั้งหลาย
ใช่ แป้งพวกแป้ง
ข้าวทั้งหลาย
ครับ
นะโปรตีนก็อาจจะเป็นพวกเนื้อสัตว์หรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะคะอืม
นะเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่เอ่อร่างกายเนี่ยทำงานได้เต็มที่
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
หยางเราแพทย์จีนเราบอกว่าหยางมันเต็มที่
ค่ะ
นะแพทย์จีนบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ่อกระเพาะม้ามกระเพาะเป็นคนทำงานได้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคนจะกินอาหารที่มีความมีไขมัน
อืม
มีโปรตีน นะฮะร่างกายเราย่อยได้เต็มที่
ยังไงมันก็ย่อยเพราะว่าเวลามันลากไปตั้งกี่กี่ชั่วโมงอะกว่าจะกลางคืนถูกไหมอาจารย์
ใช่
อาจารย์แล้วแล้วนอกจากกินดีมื้อเช้าอาจารย์บอกว่ามื้อเช้าต้องกินดีนะเขาระบุเวลาไหมว่าคำว่ามื้อเช้ามันต้องกี่โมงถึงกี่โมง
คือคือปกติเนี่ยแพทย์จีนเราก็คืออย่างนี้เนาะคือ
อืม
เอ่อเราจะแบ่งช่วงเวลา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถามว่ากี่โมงถึงกี่โมงไม่ไม่ได้ไม่ได้ระบุถึงขนาดนั้นไม่ได้ฟิตขนาดนั้นเลยทั่วไปก็เช้าก็คือว่า
ไม่ได้ฟิกขนาดนั้น ค่ะ
สักเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านั่นเรียกว่าเช้า
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะนั่นคือคือคือการปฏิบัติทั่วไป
ฮ่าฮ่าฮ่า ค่ะ
นะครับคือคนจีนเนี่ย เอ่อ อย่างคัมภีร์ ของที่นี่จริงเขาจะสอนไว้อยู่ว่า ถ้าพระอาทิตย์ตกดินก็ให้นอน
อืม
นะฮะพระอาทิตย์ ไก่ขันนะฮะ
ค่ะ
ไก่ขันก็พระอาทิตย์เริ่มขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไก่ขันก็ให้ลุกขึ้นมาลำ
ค่ะ
นะฮะนี่คือคือการดูแลสุขภาพแบบ แบบแบบ โบราณ
คำว่าลำในสมัยนี้ถ้าบางท่านอาจจะแปลกว่าไอ้ลำคืออะไรคืออย่างเช่นลำไทเก๊กลำมวยจีนลำกระบี่กระบองที่เราจะเห็นชาวจีนรุ่นอากงอาม่าเนี่ยจะจะทำกัน
ครับ ใช่นะหรือว่าอ่าก็คือ
ออกกำลังกายกัน
คือตื่นเอ่อไก่ขันนะฮะหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้น
นะคะ อืม
อ่าเราก็เราก็เริ่ม ลุกขึ้นมาได้
อือฮึค่ะ
ใช่ไหมฮะคือแพทย์จีนเนี่ยเอ่อเขาจะตั้งหลักตรงนี้แต่จริงๆแล้วในแต่ละช่วงก็จะมีเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเวลาเอ่อ หน้าหนาว
ค่ะ
นะฮะหน้าหนาวของที่นี่จริงเขาบอกว่าเออถ้าหน้าหนาวเนี่ยนะคุณนอน นอนให้มัน ยาวหน่อยนึง
ตื่นสายหน่อยนึงก็ได้เออเออ
ตื่นสายนิดนึงนะแต่ว่าถ้าหน้าร้อน
ค่ะ
คนต้องตื่นเช้าขึ้นมานิดนึง
ค่ะอ๋อ
นะคือคือเขาเขาจะมีมีกำหนดไว้ปรับเปลี่ยนตามฤดูกาลใช่นะแต่หลักการหลักๆก็คือ
ปรับเปลี่ยนตาม ตามฤดูกาลอืมค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือสี่ห้าห้าหกโมงเย็นก็ตื่นห้าโมงเช้าก็ตื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอาบน้ำแต่งตัวทำนี่ทำนู่นหน่อยนึง
ถูกต้องค่ะ อ่า
นะฮะกลับมาก็พอดีกินข้าวนะฮะเก้าเจ็ดแปดโมงเช้า
ค่ะ อ่าค่ะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าตอนเช้ามันก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงเก้าโมงซึ่งเวลาปกติของแต่ละท่านหรืออาจจะเช้ากว่านี้เราก็ไม่ว่ากัน
ก็ไม่ว่ากัน
แล้วก็ถ้าเกิดเป็น
มันขึ้นอยู่กับ สภาพของ
วิถีของแต่ละคนถูกไหมฮะถ้าเป็นมื้อเที่ยงก็บางคนก็อาจจะเที่ยงตอน
วิถีของคน
สิบเอ็ดโมงหรือบางคนอาจจะเที่ยงที่บ่ายโมงเราก็ไม่ว่ากัน
ครับ
แล้วตอนเย็นอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกโมงเย็น
ครับ
ไม่เกินสองทุ่ม
ไม่เกินสองทุ่มแน่นอน
ถูกไหมอาจารย์เพราะถ้าเกิดว่ามันดึกกว่านั้นแล้วมันก็ยิ่งทำให้
<laughs> อันนั้นมันไม่ใช่มื้อเย็นละ
คุณคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าถ้าคุณทานอาหารมื้อเย็นเนี่ยคุณเราทานปุ๊บเราต้องรีบเราต้องนอน
ครับ
คุณอาจจะบอกอู้ยยังไม่ได้รีบนอนอ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเวลามันก็มันก็ใกล้เคียงแล้วน่ะ
เวลาไปแล้ว
ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วคุณคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าคุณทานสเต็กชิ้นใหญ่ๆตอนประมาณสองทุ่ม <laughs> ตีสี่คุณก็ตื่นแล้วไอ้สเต็กชิ้นนั้นเนี่ยไม่รู้มันจะย่อยหรือเปล่าเลยถูกไหมอาจารย์นะเราก็คิดตรงนี้ไว้อ่ะขอกลับมาในเรื่องของการกินดีก่อนอาจารย์อาจารย์บอกว่ามื้อเช้าเนี่ยให้ยึดหลักกินดีไว้
ครับ ครับ
นะคะ
อ่าก็คือ
ค่ะ
อ่า กินกลุ่มที่เป็นโปรตีนเยอะขึ้นหน่อย
ค่ะ ค่ะ มีหลายท่านมื้อเช้าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ
ครับคือคือทุกวันนี้เราก็คือเป็นอย่างนี้ไง
กินไงจะเป็นมื้อเที่ยงเลย ค่ะ
นะฮะทำไม อืมทำไมทำไมนี่เดี๋ยวนี้รูปร่างมันเปลี่ยนไปหมด
<laughs> ใช่
นะฮะ
ใช่
ส่วนสาเหตุตัวหนึ่งก็คือการกิน
ค่ะ เอาถูกต้องอาจารย์อันนี้ใช่เลย
นะฮะการกิน คือตรงนี้ทุกวันนี้เนี่ยนะ
อืม
คือเราสลับกัน
ค่ะ
นะครับ
อ่า
นะฮะเราสลับกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราเอ่อตอนเช้ากินน้อย
ตอนเช้ากินน้อย
ตอนเที่ยงกินอิ่ม
อ่าแล้วตอนเย็นกินเยอะ
ตอนเย็นกินดี
<laughs> ตอนเย็นกินเยอะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้อาจารย์เออ
<laughs> ถูกไหมฮะ ใช่เพราะว่าตอนเย็นเรามีเวลาเยอะ
เออใช่ใช่ใช่
นะฮะ สภาพ
ไม่หลายๆคนบอกว่าแหมแหมทำงานเหนื่อยมาทั้งวันเอาเอาสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ไงอาจารย์ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์บอกหลักเนี้ยมันผิดแล้ว
ใช่ ใช่ ผิดแน่นอนมันมันเหมือนกับเรากำลังจะเอ่อ
อืม ค่ะ
มีหลายคนหลายครั้งที่ผมพูดถึงนะว่า
ค่ะ
เหมือนกับที่เรากินสารพิษเข้าสู่ร่างกายเรา
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ผิดแน่นอน
ค่ะ อ่ะนะเพราะฉะนั้นมื้อเช้าทุกคนต้องยังไงก็ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ไม่ควรขาด
นะคะอ่าไม่ควรขาดเลย
ไม่ควรขาด
จะคือถ้าเกิดรีบมากๆนมสักแก้วหนึ่งขนมปังสักนิดนึงนะเป็นแซนด์วิชสักหน่อยนึงอ่ะพอไหวนะพอไหวพอได้อยู่
ครับ ครับก็คือตื่น เอ่อเดี๋ยวนี้ทำแซนด์วิชก็ง่าย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แซนด์วิชก็ทำง่ายๆก็คืออุปกรณ์ก็มีแล้ว
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ก่อนก่อนที่เราจะ เอ่อเข้านอน
ค่ะ
ทำทิ้งเอาไว้ก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ตื่นเช้าขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่ไมโครเวฟปื๊ดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เทนมสักแก้วหนึ่งอันนั้นก็ถือว่ากินดีแล้วล่ะ
ใช่ ก็แค่นี้พอละ
กินดีในความหมายของอาจารย์ปิงไม่ได้หมายความว่าโอ้โหต้องข้าวสวยร้อนๆมีกับสองสามอย่างไม่ใช่
ไม่จำเป็น
นะคะเป็นเป็นนมก็ได้นะคะเป็นนมก็ได้แต่ว่าโอเคอาจจะต้องมีพวก ขนมปังแล้วก็อาจจะเป็นแฮมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นไข่ดาวสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่นะคะสำหรับมื้อเช้า
ครับ
กินอิ่มอาจารย์
กินอิ่ม
อิ่มมันอิ่มบางคนมันไม่เท่ากันนะอาจารย์นะ
ครับ
บางคนตัวเล็กเขาก็อิ่มในมื้อเล็กๆบางคนตัวใหญ่เนี่ยไอ้ถ้วยเล็กๆมันก็ไม่อิ่มสักทีและกินอิ่มมันคือแบบไหน
คือจริงๆนะกินอิ่มก็คือว่ากินเยอะหน่อยหนึ่ง
กินเยอะกว่ามื้อเช้า
กินเยอะกว่าเมื่อเช้านะฮะปริมาณเยอะนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าปริมาณเยอะก็คืออาจจะเป็นพวกข้าวพวกผักเน้นพวกข้าวพวกผัก
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ผักสักจานหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่อิ่มให้รู้ไป
<laughs> ค่ะอาจารย์
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เออถ้าเราไปถึงปั๊บเราสั่งสั่งผักมาจานหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ สั่งพวกอาหารกลุ่มพวกนี้นะฮะอ่ามันก็จะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ครั้นอิ่มตรงนี้ต้องต้องเข้าใจว่าอิ่มในพอพอสมควร
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่อิ่มจน ตื้อเลย
เออ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนั้น
อิ่มแบบโอ้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ก็ตามที่คุณกินข้าวพอหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วคุณมานั่งพิงอย่างนี้แล้วบอกโอ้ตายละอันนั้นมันมันมันเกินอิ่มแล้วถูกไหมคะอาจารย์นะคะยังมีอีกคำหนึ่งก็คือกินน้อยนะคะ
เกินแล้ว ครับ
กินดีแล้วกินอิ่มแล้วนะคะอิ่มก็คือต้องมากกว่าดีหน่อยนึงแต่ก็ความอิ่มอย่างที่บอกความอิ่มแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเอาเป็นว่าคุณจะเอ่อจะอ้วนจะผอมอะไรยังไงก็กินให้แบบว่าร่างกายมันอิ่มพอดีก็แล้วกันไม่ใช่อิ่มจนแบบแน่นเลยอันนั้นก็คงไม่ได้นะคะและคำว่ากินน้อยคืออะไรกินน้อยคือกินน้อยกว่ากินดีหรือเปล่าหรือต้องกินยังไงเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในเรื่องนี้กันค่ะ